อย่างนั้นสนุกกว่านี้ใช่ไหม เราเป็นกังวลนะ
ใช่ครับกังวลมาก มันไม่พลาดก่อนครับผมถ้าไม่พลาดก็ น่า
ดีกว่านี้ครับสถานการณ์
จะ ดีกว่านี้
เดี๋ยวนี้ จะแบบ คุณหมอมาแล้วครับ
สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เราสัมภาษณ์
อ่า
สัมภาษณ์ไปเลย
ยังไงก็ ขอโทษแฟนๆมวยด้วยนะครับขอโทษ FC ทุกคนด้วย วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วครับผม
จุดเปลี่ยนของเกมอยู่ที่จังหวะแผลแตกยกสองเลยไหม
ถ้าไม่แตกถ้าไม่โดนลูกนั้นอ่ะ เพราะว่าเกมนี้น่าจะสนุกกว่านี้ น่าจะได้ชิงดำอ่ะเพราะว่าแต่มันโดนมาแล้ว มันพลาดแล้วมันเอาคืนยากครับผม
สถานการณ์มันไปมันทำให้ไล่ยาก
ใช่ครับราคามันเหมือนโดนนับอ่ะ เหมือนโดนนับเลยอ่ะ ลูกนั้นจังหวะนั้นอ่ะ ยังไงก็ขอโทษเฮียตีด้วยนะครับผมแล้วก็เชฟบุญธรรมด้วย เอาแชมป์มาไม่ได้ครับผม ขอโทษจริงครับ
ถ้าเกิดไม่โดนแผลแตกไม่โดนศอกแตกเกมน่าจะได้ลุ้นกว่านี้เนาะ
ใช่ใช่
แล้วนี่คุณหมอมานี่เป็นคุณหมอตรวจนี่แล้วเป็นไงครับตรวจบอกว่าให้ชกต่อ ยังไม่จับ
แต่มันก็ยังได้อยู่ <laughs> ยังได้อยู่
ยังได้อยู่นะครับตอนตรวจ
ให้โอกาสน้องก็อยู่
ให้โอกาสอยู่ครับประมาณกี่เข็มครับ
น่าจะสัก10 เข็มได้
แผลถือว่ายังไม่อันตรายใช่ไหมครับคุณหมอ
10 เข็มอ่ะ
ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ยังได้อยู่พวกยังได้อยู่แผลก็
แล้วเลือดเขาก็ห้ามเลือดดีมากแล้วนะก็เลือดไม่เข้าตา
พอประมาณนะ
ตอนแรกก็โอเคเลือดมันออกอะแต่ว่าพอไปกดไปแล้วห้ามเลือดมันหยุด
อ๋อห้ามแล้วอยู่เลย
ใช่
หมอฉีด
ไม่มี
เนี่ยก็บอกขอให้หมอฉีดยาชา
น้องครับถ้ามีโอกาสขออีกสักครั้งได้ไหม
เพราะมันใกล้ตาจะไปฉีดยาชาเดี๋ยวแพ้ขึ้นมา
ก็ต้องทำฟอร์มมั้ง
ไปฉีด
ก็ต้องทำฟอร์ม
จะให้นอนลง
โอเคขอทำฟอร์มอีกหน่อยนะ
เสียดายมากครับ
อาชีพเท่าไหร่เมื่อกี้นี่น่าจะเยอะอยู่นะ
150,000 150,000
แต่ว่ามัน
150,000
ไอ้ขวดน้ำมันออกไป
เสียความรู้สึกมากกว่า
หมอเรา
พอเราทำเต็มที่แล้วเราตั้งใจมาเพื่อแชมป์ว่าเราไปพลาดมันก่อนเราไปพลาดก่อน
หมอสนามยังรู้เลยว่าอัดฉีด150,000
ตะโกนอยู่ข้างหลังผมอ่ะ
อ๋อตะโกนอยู่ข้างหลังนะครับ
ก็ธรรมดาครับชีวิตนักมวย
โอเค
เราเขาก็อยากชนะเราเราก็อยากชนะเขา
โอเค
น้องเขาก็เก่งเก่งครับผม
เอาใหม่นะ
ครับ
เอาฝากถึงแฟนๆอีกครั้งครับน้อง
ก็วันนี้นาวาก็ขอโทษ FC ทุกคนด้วยนะครับผม แล้วก็ขอโทษเฮียตีแล้วก็เชฟบุญธรรมด้วยผม เอาแชมป์มาไม่ได้จริงๆครับผม ผมทำเต็มที่แล้ว
ครับผมไม่เป็นไรครับสู้ต่อไปครับน้องครับผม
โอเคนะ โอเค
เป็นทางด้านนาวาเอกศิษย์เชฟบุญธรรมครับหลังจากที่ โดนแผลแตกครับ
เดี๋ยวค่อยแก้ไปเอาท่านออกเดี๋ยวบนมันเปิดต่อ
นี่ก็กำลังจะรอเย็บแผลแล้วครับว่ากันแบบนั้น
เอาไปจับไปเลย
ประมาณกี่เข็มได้ครับหมอเนี่ย10 เข็มเนี่ย หมอพนิษฐ์วงศ์สุรีก็บอกครับประมาณ ประเมินดูตามสายตาประมาณ10 กว่าเข็มแล้วครับ
เดียวกันออก
ก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศหลังเกมของนาวาเอก คลิปสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการเดี๋ยวรอดูทางเพจประเด็น789อีกครั้งครับ
ไม่มีนะ โดนแข้งมาด้วยอันตราย